สลามมาเลกุมสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ แม่ย่าจะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ แบบสูตรบ้านที่แม่ย่าเคยทำมาเนาะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่ก็ทำทานได้ค่ะ ก็แม่ย่าก็เอา นี่ค่ะแม่ย่าตุ๋นนะคะแม่ย่าตุ๋นเพราะแม่ย่าทำหม้อเดียวนะคะทำทานคนเดียวนะคะ ก็มีเนื้อนะคะ มีเนื้อตุ๋นเรียบร้อยแล้ว เนี่ยก็เสร็จสุกแล้วนะคะแม่ย่าใช้เป็นน้ำพริกแกงนะคะแล้วก็มาดัดแปลงแล้วก็มาตำ ถั่วเน่าใส่เรามาผัดเครื่องแกงนะคะ ทานคนเดียวเราก็ทำหม้อเล็กๆนะคะใส่กระทะไปเลยกระทะจะใหญ่หน่อยนึง ก็ลองทำดูเนาะ อันนี้จะมา คือวิธีทำอ่ะก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะคะ เราก็เอาน้ำพริกมาผัดนะคะเอาน้ำพริกมาผัดเสร็จแล้ว เราก็เอา ดอกงิ้วนะเราต้มไว้แล้วนะคะต้มจนเปื่อยไปแล้วแม่ย่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นช่องฟิตนะคะเวลาแม่ย่าจะทำทานทีแม่ย่าก็จะเอาออกมานะคะ ก็มีเนื้อที่เราตุ๋นไว้แล้วใช่ไหมคะเส้นขนมจีนเราก็ใช้เป็นพาสต้าเส้นเล็กๆนะคะ เราก็มาทำแทนได้ผักเราก็เอามีผักอะไรที่ในครัวอันนี้ ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนแม่ย่าไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่า มันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินเวลาแม่ย่าก็จะมาบอกวิธีทำง่ายๆค่ะ อาหารเหนืออาหารอีสานก็เหมือนกันนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะตัก เสิร์ฟได้แล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้แล้วเส้นแม่ย่าต้มไว้แล้วนะคะ น้ำขลุกขลิกนะคะแม่ย่าไม่เอาเยอะเพราะว่าแม่ย่าทานคนเดียว นะ นี่ก็ดอกงิ้วปิดไฟได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาดู นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่ผักชีต้นหอมนะคะ เสียง เค <coughs> รื่องปั่นอากาศดังไปหน่อยนะคะขอโทษด้วยแม่ย่าคอแห้งตลอดเลยค่ะอากาศมันร้อนนะคะ ประมาณ40องศานะคะ นี่ค่ะรูปลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะคะนี่ก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวของแม่ย่านะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใช้เนื้อตุ๋นนะคะ เนี่ยรูปลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ทำง่ายค่ะอร่อยด้วยค่ะ ทำทานได้นี่ก็ได้ประมาณทานคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีนแม่ย่า ขนมจีนน้ำเงี้ยว ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าบ้านเราก็มีข่าตะไคร้ แล้วก็โขลกพริกแห้งนะคะ <coughs> กะปิ <coughs> โทษทีนะคะ โทษที นี่ค่ะ นี่ก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวแม่ย่านะคะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ ขอประทานอภัยด้วย นี่ค่ะ วันนี้ไฟมันดับไป <coughs> โทษทีค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามชมแม่ย่า กดเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ